สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะวันนี้มาเจอกับคุณระดาอีกแล้วนะคะวันนี้มาเจอกับคุณระดาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 18 แล้วนะคะเด็กๆเรื่องหนูน้อยผู้พิทักษ์นะคะเด็กๆอยากทราบกันหรือยังคะว่าหนูน้อยผู้พิทักษ์เป็นยังไงกันบ้าง พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะเราไปเข้าเรื่องกันได้เลยนะ หนูน้อยผู้พิทักษ์นะคะเด็กๆเด็กๆทราบไหมคะว่าโลกของเรานะคะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะเด็กๆซึ่งทำให้โลกของเราเกิดภัยธรรมชาติต่างๆนะคะซึ่งยกตัวอย่างเช่นภาวะโลกร้อน เด็กๆมองเห็นไหมคะ แล้วก็เกิดน้ำท่วม ไฟป่าเกิดสึนามิ แล้วก็ยังเกิดแผ่นดินไหวด้วยนะคะเด็กๆถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเราน่าจะมาช่วยกันหาวิธีทำให้โลกของเราน่าอยู่นะคะเด็กๆเอ๊ะแต่คุณดาคิดว่านะเราจะมีวิธีไหนบ้างนะคะซึ่งจะทำให้โลกของเราน่าอยู่นะคะเด็กๆเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะว่ามีอยู่กี่วิธีนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ มีอีกหลายวิธีเลยนะคะที่เราจะช่วยทำให้ลดภาวะโลกร้อนได้นะคะ วิธีที่1ค่ะ เราต้องใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งเวลาเราไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าไปห้างสรรพสินค้า หรือว่าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เด็กๆต้องพกถุงผ้าไปด้วยทุกๆครั้งนะคะ วิธีต่อมาเราไม่ควรตัดไม้ทำลายป่าค่ะเด็กๆ เพราะว่าเป็นการทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆนะคะ เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ให้มากๆนะคะ วิธีถัดไปค่ะเด็กๆ เราต้องทิ้งขยะให้ถูกที่ และเราก็ไม่ควรเผาขยะนะคะ เพราะว่าทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนั่นเองค่ะเด็กๆ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ เด็กๆสามารถช่วยได้เลย ก็คือการปิดไฟทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ หรือว่าเวลาเราไม่อยู่ที่บ้าน เราก็ปิดไฟหรือว่าถอดปลั๊กนะคะ เด็กๆ เป็นการประหยัดไฟฟ้า และช่วยลด ภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะคะ เด็กๆคะนี่ก็ทำให้โลกแค่นี้ก็ทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้นแล้วนะคะ เด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะหนูน้อยผู้พิทักษ์นะคะเป็นยังไงกันบ้างเด็กๆอย่าลืมนะเด็กๆสามารถเป็นหนูน้อยผู้พิทักษ์ได้นะคะเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ทิ้งขยะแล้วก็เก็บขยะลงถังขยะนะคะ ไว้มาเจอกับคุณระดาใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะเด็กๆสัปดาห์หน้านะสัปดาห์นี้คุณระดาบ๊ายบาย